เดินครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ ค่ายวงเวียนนะครับ โรงเรียนเบตงนะครับ ตรงนั้นก็คือ ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเบตงนะครับ อันนี้พามาดู ทุเรียนนะครับ โอฉี นะครับชะนีก้านยาวเบตงนะครับ ให้มูซังคิง โอฉีน้ำดำครับ
ใช่คะ
เมื่อวานมารอบแล้วมาถ่ายคลิปหน่อย
อันนี้โอฉีเหลือแค่นี้ค่ะ
อันนี้โอฉี โลละ500
โล550
510วันนี้
ค่ะ
นี่คือ
มูซันคิง
มูซังคิงทำไมลูกเล็ก
แล้วก็อันนี้คือถ้าคุณพี่จะซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้มันเป็นก้านยาวพันธุ์นมแพะ
ก้านยาวนมแพะ
ซึ่งอร่อยที่สุดในเบตง2 ปีมีครั้งหนึ่ง
2 ปีมีครั้งหนึ่ง
มีประมาณ100 โลนี่
อันนี้ขายโลเท่าไหร่
200เองค่ะ
200
นี่เริ่มสุกแล้วนะ
ก้านยาวนี่เม็ดจะโตหน่อยใช่ไหม
ไม่อันนี้เนื้อเยอะมากเม็ดนิดเดียว
โต
เนื้อจะเหมือนนมและอร่อยมาก
โลละ200
ค่ะ นี่ถ้ามาเบตงอ่ะต้องเอาอันนี้ นี่กำลังขนออกมา
แล้วระหว่างโอฉีกับอันนู้นอันไหน
อันนี้มันประกวดได้อันดับ1อยู่แล้ว ลองมาอันดับ2 3คือมูซันคิง
ของเบตงก็จะมีอะไรอย่างนะหนำดำ
น้ำดำนี่ไงอันเดียวกัน
หนำดำกับอะไรนะ
โอชี แล้วก็มูซันคิง
ยาวลิ้นจี ยาวลิ้นจี
ฮะ
ยาวลิ้นจี
ดาวลิ้นจี่อ๋อหมดไปแล้วพี่
อ๋อ นะวันนี้เรามาดูที่แหล่งเบตงนะครับ นี่หนำดำ โลละ550นะครับหันหนำดำหรือโอฉี นะครับ510ก้านยาว โลละ200นะครับ
นี่คือก้านยาว
โลนี้มูซังคิงอันนี้มูซังคิงของบ้านเราหรือของมาเล
ของที่นี่ของที่นี่ไม่มีของที่มาเลจ้ะมาเลของเราส่งไปมาเล
ที่นี่เลย อ๋อ
ค่ะ
แล้วมูซังคิงเท่าไหร่
อันนี้ขาย2 ลูก 120
สองลูก
เป็นไซส์2
120
ลูก 120
เดี๋ยวจะมาจัดการ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
นี่ปอกใส่กล่องได้เลย
ฮะ
นี่กำลังกินเลยนะ
แล้วนี่คืออะไร
หมูอะไรนะ เดี๋ยวมีชื่ออยู่
นึกชื่อไม่ออกครับ
เจ๊นี่อะไรนะลืมแล้วนี่ อ๋อหลงลับแล
โอ้หลงลับแล อันนู้นหมอน และกระดุม
ก้านยาวก้านยาว
อันนั้นก้านยาว
จ้ะ หมอน
เดี๋ยวจะมาจัดการนี่ครับ มาถึงนี่จะต้องลอง โบซันคิงนะครับโบซันคิง2ลูก120ลูกเล็กครับไซส์เล็กมากนะครับของเบตงเอง นี่น้ำดำ510ไว้ก่อน <laughs> นะฮะ อันนี้หลงลับแล
ยังมีก้านยาว
อันนี้ชะนี200ปีใช่ไหม
เนี่ยค่ะจะมีไอ้ก้านยาวนมแพะแล้วก็
ก็นกแพะ
มี200 ปีใช่
อันนี้ชะนีต้น200ปีนะครับ
ใช่อันนี้อร่อยมากเหนียวไม่เละ
อันนี้ร้อยเมื่อวานนี้บอก 180
180ค่ะ ถ้าพี่เอาเยอะก็จะลดให้170
ไม่เราแค่กินกัน2คนนี่แหละครับ
อ๋อได้พี่ซื้อไปทุกอย่างเลยมีคนไทยคนหนึ่งเขาซื้อทุกชนิด
อยากกินมากเลย
มีก้านยาว
นะครับก้านยาว สุกอันนี้สุกยัง
มีสักมีสุกอ่ะ
มีสุกแล้วนะ
ถ้าพี่กินอันนี้ดีกว่าก้านยาวนมแพะอร่อย
ก้านยาวนมแพะ
เนี่ยเพิ่งสุก อร่อยมาก
นะครับ เดี๋ยวจะต้องตัดการซะหน่อยครับ โอเคครับผมคลิปนี้พาชมทุเรียนเบตงนะครับผม ทุเรียนเบตงคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ